จุดรับภาพชัดบวมจากเบาหวาน ด้านในของดวงตาจะมีจอประสาทตา ซึ่งบริเวณตรงกลางของจอประสาทตาเรียกว่าจุดรับภาพชัด จอประสาทตาเป็นเยื่อบุชั้นในของดวงตาที่ไวต่อแสง โดยประกอบด้วยเส้นประสาท หลอดเลือด และเซลล์รับแสงที่เรียกว่าหลอดและโคน จุดรับภาพชัดบวมจากเบาหวาน เป็นภาวะแทรกซ้อนอย่างหนึ่งของผู้ป่วยเบาหวานที่ไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีพอ เกิดขึ้นจากการรั่วของหลอดเลือดและสารน้ำต่างๆ ของหลอดเลือด ซึ่งส่งเสริมการสะสมของของเหลวและโปรตีนในจอประสาทตาส่วนกลาง ซึ่งรบกวนโครงสร้างของจอประสาทตา ทำให้จอประสาทตาบวมและเสียหาย ซึ่งนำไปสู่ความบกพร่องทางการมองเห็น ผู้ป่วยที่ประสบปัญหาจุดรับภาพชัดบวมจากเบาหวานอาจมีอาการเห็นภาพพร่ามัว สภาพโรคที่ปรากฏจากการถ่ายภาพด้วยเครื่อง OCT 3D พบความผิดปกติได้ทันที พบจุดเลือดออกอยู่บริเวณใกล้กับจุดรับภาพชัดบนจอประสาทตา พบสารเหลวแทรกอยู่ในชั้นเนื้อเยื่อจอประสาทตา ด้วยความห่วงใย มูลนิธิเด็กตาใสใจสุขเรียน